สวัสดีครับ สวัสดีสงกรานต์ปี 2557 นะครับ ก็วันนี้เป็นวันครอบครัวนะครับ ตั้งแต่เช้าก็ไม่ได้อยู่กับครอบครัวแล้วครับ เพราะว่าอยู่ตั้งแต่เมื่อวานละ แต่เช้านี้รู้สึกอิ่มเอมใจครับ เพราะว่าเข้าออฟฟิศไปช่วยเจ้านายสรงน้ำพระครับ รู้สึก <laughs> ได้ทำดีครับ โอเคครับ ใครที่ยังไม่ได้ทำอะไรที่รู้สึกอิ่มเอมใจนะครับ วันนี้ยังมีเวลาอีกหลายชั่วโมงทำซะนะครับ จะเป็นการกราบไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่นับถือ กราบไหว้พ่อแม่ หรือว่ากราบไหว้กระดูกบรรพบุรุษ ทำซะนะครับ ทำแล้วมันรู้สึกดีจริงๆครับ ขนาดผมไปทำเนี่ย ไปเหมือนไปทำความสะอาดที่เก็บกระดูกของ บรรพบุรุษของเจ้านายนะครับ ไม่ใช่ญาติเราเลย แต่รู้สึกอิ่มเอมใจครับ เราทำในสิ่งที่ เจ้าของโกศนั้นออกมาทำเองไม่ได้ครับ มันโอเคดี แชร์ให้ฟังครับ มีความสุข สวัสดีครับ